ฝนนะคะให้ชาวไร่ชาวนาของเรานะคะ ให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะคะตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ ที่พญาแถนได้ให้ไว้กับชาวจังหวัดยโสธรนะคะ ต้องส่งฝนลงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นบุญเดือนหกประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรนะคะถึงแม้ว่าในบางพื้นที่ทุกๆจังหวัดของภาคอีสาน จะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟก็ตาม แต่บุญบั้งไฟยิ่งใหญ่ตระการตา จะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ก็คืองานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆชาติทุกๆพื้นที่นะคะ เข้าร่วมชมนะคะ แล้วก็ร่วมเชียร์ให้กำลังใจขบวนสาวงามจาก 9 คุ้มวัด แล้วก็ขบวนสาวงามจากคุ้มบั้งไฟโบราณนะคะ จาก 9 อำเภอของเรานะคะซึ่งนำโดยหัวหน้าส่วนราชการการงานต่างๆ แล้วก็พี่น้องประชาชน ที่ให้การสนับสนุน ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรของเรานะคะ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟปีนี้นะคะ
นี่ครับ มเหศักดิ์หลักเมืองกับ M150
และในส่วนการให้บริการการท่องเที่ยว เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ภาคสนามนะคะ ที่คอยดูแลท่านอยู่นะคะ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลได้
แม่วัฒนานะครับประธานชมรมรักสุภาพยโสธร
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปีพุทธศักราช 2566
ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามการไลฟ์สดได้นะคะ เพื่อชมความสวยงามของขบวนบั้งไฟของจังหวัดยโสธรค่ะ
ขบวนแรกนะคะ เป็นขบวนของมเหศักดิ์หลักเมือง ผู้เฒ่าผู้แก่ของจังหวัดยโสธร ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคณะมเหศักดิ์หลักเมืองค่ะ
In Yasothon, we have been continuing Locket Festival for more than decades. Mahesak will be leading the locals to do religious ceremonies during the festival. คุณแม่จันแปงจันทอง is head of her community who supports This great cultural tradition, Rocket Festival, happened in this town. Locals from nine temples informed that they will be gathering in the dancing day to offering pie, pouring water on the Teva, and offering food to the monks at Wat Krang Si Tai Phum. The following are the sequence of the programs. In the morning of the parade day, Mahesak City Pillar will show respect and perform their Thai dance to Phasi Muang at Wat Krang Si Tai Phum. Then they will proceed to the city Pillar Shrine to show some side respect to tell the gods of the town and the great grandfather of Yasothon at Mahesak Hall. The Mahesak are wearing red costume that bring good things and victory according to the traditional passage. To start the program, let us give way to the Mahesak City Pillar, the first procession to open the Rocket Festival 2023.
สำหรับขบวนมเหศักดิ์หลักเมืองที่ท่านกำลังรับชมอยู่ ก็คือขบวนผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลเมืองยโสธร 9 คุ้มวัด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมขบวนเกือบ 200 ชีวิต ด้านหน้าจะเป็นลูกหลานมเหศักดิ์หลักเมืองคือลูกหลานเจ้าเมืองยโสธร นะครับ ซึ่งขบวนนี้นำโดยคุณแม่จันแปงจันทอง ลูกหลานชาวยโสธร แล้วก็มีอัญเชิญเครื่องสูงสัตราวุธ นะครับข้าวของเครื่องใช้ ของพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดยโสธร ปรบมือดังๆเป็นเกียรติให้กับมเหศักดิ์หลักเมือง
On behalf of the Palace of Mahesak, we would like years of คูเมืองเมืองยโสธร So on the 51st year, the Twin City of Thai and Chinese Rocket. Descendant of the rulers of Yasothon or เจ้าเมืองยโสธร มเหสัก City Pillar is led by คุณแม่จันแปงจันทอง The elders of nine temples along with the Yasothon Heritage Conservation Club. In the second procession, there are Mahesak City Pillars of Yasothon, เจ้าหอคำ Spirit exist in เจ้าปางคำ who is the early dynasty of Isan and Yasothon rulers, and part in Yasothon Rocket Festival 2023 for prosperity, coolness, happiness, and fertility forever.
Look at their grace and skill in dancing. We have 22 beautiful parades just like this one running all day. And you won't want to miss it. Come see all these parades, beautiful dancing, hundreds of people in each parade. It's going to be a wonderful time.
ประวัติความเป็นมาของคณะมเหศักดิ์หลักเมืองยโสธร มเหศักดิ์หมายถึงดวงพระวิญญาณของเจ้าเมืองนั้นๆที่มีการปกครองแบบอาญาสี เมื่อท่านเจ้าเมืองถึงแก่พิราลัย ดวงวิญญาณท่านนั้นจะมาสถิตที่มเหศักดิ์หรือศาลหลักเมือง เพื่อปกป้องรักษาลูกหลาน ชาวเมืองที่มากราบไหว้ขอพร เช่นเดียวกับทางกรุงรัตนโกสินทร์ของประเทศไทย จะเรียกว่าพระเสื้อเมือง 11 ปีเมืองคู่แฝดบั้งไฟไทยญี่ปุ่น ลูกหลานเจ้าเมืองยโสธรหรือเจ้าเมืองยโสธรคณะมเหศักดิ์หลักเมืองนำโดยคุณจันแปลงจันทองผู้เฒ่าผู้แก่เก้าคุ้มวัดพร้อมด้วยชมรมอนุรักษ์มรดกยโสธร ในขบวนแห่แหนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ประกอบด้วย มเหศักดิ์หลักเมืองยโสธรเจ้าหอคำล่างเสด็จเจ้าปางคำต้นราชสกุลเจ้าเมืองอีสานแห่งและเจ้าเมืองจังหวัดยโสธรพร้อมร่างพระยาแถนร่างทหารเอกเจ้าปู่ยโสธรร่างองค์ทรงเทพต่างๆนำขบวนเบิกฟ้าเบิกดินเบิกทางในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองความชุ่มเย็นความผาสุกความอุดมสมบูรณ์ตลอดไปตามวิถีชาวยโสธรสุขุสุขคนเด้อสาธุ
ท่านผู้มีเกียรติที่ เคารพทุกท่านครับ ขบวนที่ ท่านชมอยู่ในขณะนี้ คือขบวน มเหศักดิ์หลักเมือง ซึ่งเป็นลูกหลานของเจ้าเมืองลำ เบิกฟ้าขอฝนจากพระยาแถนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าต่อจากนี้ไปพระยาแถนก็จะโปรยปลายฝนลงมาให้พี่น้องได้ทำการเกษตรมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างสมบูรณ์ ปรบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับมเหศักดิ์หลักเมือง สนับสนุนโดย ธนาคาร กรุงไทยจำกัดมหาชน สาขายโสธร